สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim เอง <laughs> ก็วันนี้นะคะขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับที่ยูเนียนมอลเยอะมากมากเลยนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับของขวัญที่เอามาให้นะคะ มาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะ ก็เดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันอีกกับเลล่าที่ Fashion Island เสาร์หน้านะจ๊ะ ส่วนใครลูกค้าใครที่สั่ง Sexy Wish ไว้นะคะ ก็ สั่งมาแล้วส่งที่อยู่โอนตังเสร็จส่งให้ทันที สินค้าพร้อมส่งนะคะ หน้าขาวใสต้อง Sexy Wish โอเคปะโอเคปะ แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้กำลังจะกลับนะคะ เมี่ยงกับชีสกลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้คือขอโทษจริง ๆ คือยืนไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้ที่บอกว่าเออแบบมาขอถ่ายรูปอีกคือยืนหลายแบบนานแล้วอะแล้ววันนี้มาสายด้วยคือขอโทษจริงๆ Aoffy ตื่นสายอีกแล้วอะแล้วแบบมาสายนะคะ ก็ ยังไงก็รักทุกคน เนาะ คิดว่ารักทุกคนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันเสาร์หน้าหรือไม่ลูกค้าคนไหนที่สนใจครีมแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เจอกันได้ที่ร้าน3วัน2คืนนะคะ Aoffy จะเอาครีมติดตัวไปตลอดนะจ๊ะโอเคไหม <laughs> ตอนนี้ ยังมีแรงอยู่ เดี๋ยวคืนนี้ไม่แน่อาจจะไปร้าน3วัน2คืนโอเคไหม วันนี้นะเลล่าเขาให้ของขวัญเรามาอีกแล้ว อยากจะบอกว่าแฟนคลับก็เยอะ โอ้โห วันนี้แฟนคลับมีแบบ คือดูดิ ของฝาก <laughs> ลุกของฝากในกระเป๋าอะ่ะ แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนนึงไปเกาหลีมาแล้วดูดิซื้อแบบเออซื้อของฝากมาจากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่ายังถ่ายไม่ทันนะ คือจะบอกว่าตอนนี้มีตามมาที่รถ <laughs> นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันโอเคปะโอเคปะโอเคปะนะคะ สั่งครีมหรือว่าคอลลาพัท นะคะ เป็นคอลลาเจน 8,000 มิลลิกรัมเดี๋ยวมีตัวใหม่ออกมาแล้วนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยว จะบอกโปรโมชั่นนะ โอเคไหม โอเค โอเค อยู่นั่นแหละ โอเค ไม่รู้โอเคทำไมโอเคนักหนา บ๊ายบาย